ท่านผู้ชมคะปกติพูดถึงต่อหัวเสือเนี่ยเราก็จะพูดถึงด้วยความกลัวอันตราย แล้วปกติก็จะเห็นภาพกู้ภัยต้องเข้าไปช่วยกำจัดต่อหัวเสือ แต่เชื่อไหมคะว่ามีที่หนึ่งกลายเป็นว่าชาวบ้านเนี่ยเสี่ยงที่จะเข้าไปเพื่อเอาต่อหัวเสือเนี่ยมาเลี้ยงแล้วก็ทำรายได้ ซึ่งนั่นก็คือชาวบ้านตำบลเขาไพรจังหวัดตรัง ที่พวกเขาเสี่ยงตายเลี้ยงต่อหัวเสือนะคะ แน่นอนว่าสร้างรายได้นับแสนบาทต่อปีแถมยังสามารถผสมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลดการเผาและจับจากธรรมชาติค่ะ ไปดูที่หมู่สองตำบลเขาไพรอำเภอรัศดาจังหวัดตรังค่ะ ชาวบ้านในเครือญาติ สี่ห้า คนก็มารวมกลุ่มกันเลี้ยงต่อหัวเสือกว่า ห้าสิบ รัง เพื่อจับตัวอ่อนขายในราคากิโลกรัมละ แปดร้อย บาทค่ะ นี่ก็เป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว นอกเหนือจากอาชีพกรีดยางพารา โดยได้เลี้ยงต่อหัวเสือมาหลายปีแล้วนะคะแต่ปีนี้สามารถจับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาผสมให้เป็นนางพญาได้ค่ะ โดยไม่ต้องไปเผาทำลายหรือว่าจับมาจากป่าธรรมชาติ ซึ่งในหนึ่งปีก็สามารถจับตัวอ่อนของต่อหัวเสือขายได้แค่ สอง ครั้ง ครั้งที่หนึ่งก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน และครั้งที่สองก็คือในช่วงเดือนนี้แหละค่ะ เดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งในช่วงหลังฤดูผสมพันธุ์ของต่อหัวเสือก็ทำให้มีลูกอ่อนจำนวนมาก โดยต่อหัวเสือที่จับมาได้จะต้องใช้แหนบค่อยๆดึงออกมาจากรังทีละตัว ซึ่งก็จะได้ทั้งตัวอ่อนและลูกใบก็คือตัวต่อที่เพิ่งจะมีปีกค่ะ นำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนู ทั้งคั่วเกลือ ผัดกะทิ ลาบ แล้วก็มีเมนูอีกมากมาย ก่อนจะนำรังเปล่าไปร้อยด้วยลวด แล้วก็นำไปแขวนกลับเอาไว้ที่เดิม ไม่ถึงสองวันนะคะ ต่อหัวเสือก็จะประสานรังให้ต่อติดกันโดยไม่ต้องสร้างรังใหม่ ทำให้สามารถวางไข่ได้เร็วขึ้นด้วย ซึ่งแต่ละรังนั้นก็จะมีลูกต่อหัวเสือน้ำหนักตั้งแต่ สองจุดห้า ถึง ห้า กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้นะคะ แต่ก่อนนั้นชาวบ้านก็มักจะไปเผารังต่อหัวเสือในป่าธรรมชาติ ก็ทำให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั้นตายกันหมด แต่หลังจากที่มีการศึกษาแล้วก็ทดลองนำต่อหัวเสือมาเลี้ยง ด้วยการให้กินเนื้อไก่เนื้อปลาและน้ำสะอาด จนตัวต่อสามารถออกหาอาหารกินเองได้ค่ะ จึงมีต่อหัวเสือเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก ทำให้ลดการเผาทำลายรังต่อ แล้วก็ไม่ต้องปีนขึ้นต้นไม้สูงๆ ซึ่งมีความเสี่ยงอันตราย นอกจากนี้นะคะเกษตรกรยังค้นพบวิธีการขยายพันธุ์ต่อหัวเสือ ด้วยการจับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอามาขังไว้ในมุ้งเดียวกันค่ะ หลังจากการจับคู่ผสมพันธุ์เสร็จ ก็จะแยกพ่อแม่พันธุ์ไปเลี้ยงไว้ในรังเล็กๆที่เกษตรกรสร้างขึ้นมา โดยใช้เวลาประมาณ เจ็ด เดือน ตัวต่อจะขยายรังให้ใหญ่ขึ้น จนมีรังต่อหัวเสือพร้อมขายที่มีตัวอ่อนรังละประมาณ สามถึงห้า กิโลกรัมเลยทีเดียว ทางด้านของนายณรงค์ ก่อสกุล ประธานกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงต่อหัวเสือจังหวัดตรัง เล่าให้ฟังนะคะ ว่าหลังจากผ่านพ้นช่วงโควิด สิบเก้า มาก็เริ่มมาเลี้ยงอีกครั้งในปีนี้จำนวน ห้า ครัวเรือนหรือประมาณ ห้าสิบ รัง คือถ้าเป็นรังใหญ่เต็มที่เนี่ยก็จะได้ลูกต่อประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมกว่าๆ และผลตอบรับนั้นดีมาก รวมกันแล้ว สอง ครั้งที่จับนั้นได้ลูกต่อเกือบ สี่ กิโลกรัม แต่ถ้ามีรังที่สมบูรณ์นะคะ คราวนี้จะได้ถึง ห้า กิโลกรัม ผลผลิตนั้นเรียกว่าไม่เพียงพอกับความต้องการ ทั้งนี้ก็ยอมรับค่ะว่าตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยก็เคยโดนต่อต่อยเยอะเหมือนกัน แต่ว่าตนเองมีภูมิต้านทานทำให้ไม่แพ้ ส่วนความอร็ดอร่อยของลูกตัวต่อเนี่ยนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้บริโภค หากไม่กินมันๆ ก็ใช้ผัดไม่ใส่กะทิหรือผัดพริกผัดเกลืออันนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนที่เขานิยมกันคือผัดกะทิ รสชาติมันจะมันกรอบอร่อย และที่สำคัญหารับประทานได้ยากด้วยค่ะ
ผลผลิตตอนนี้ยังไม่เพียงพอ ส่งลูกค้ายังยังยังไม่เพียงพอเพราะแม่พันธุ์เอง ครับเริ่มเนี่ยปีคือจะเอาไปเลี้ยงปีหน้า สิ้นปีนี้
แล้ว เลี้ยงต่อมานี่เคยโดนต่อยมั่งไหมคะ
ก็เคยโดนครับโดนเยอะเหมือนกันครั้งแรกๆก็มีเหมือนกัน แต่ผมมันภูมิต้านทานโรคอยู่ได้กับสัตว์ไม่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 แพ้ ไม่ไม่ค่อยปวด
แล้วลูกต่อนี้เอาไปทำอะไรกินถึงจะอร่อยที่สุดอะค่ะ
ถ้าอร่อยก็อยู่ที่ผู้บริโภค คือบางคนถ้าไม่กินมันเราก็ ผัดไม่ใส่มันผัดพริกผัดเกลือได้แต่ถ้า ไอ้คนที่ชอบ ยอดนิยมกินผัดกะทิ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
รสชาติมันก็มันกรอบอร่อยครับ